ต่อไปผมจะขอถามผู้สงวนคำแปรยติทั้งสองท่านว่า ยังคงยืนยันที่จะสงวนคำแปรยติหรือไม่ครับ เชิญท่านรัชนีกรครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะในกรณีที่ท่านผู้ชี้แจงนะคะได้กล่าวว่า พนักงานมหาวิทยพนักงานมหาวิทยาลัยเป็นพนักงานของรัฐไม่สามารถที่จะใช้กฎหมายแรงงานสัมพันธ์มาใช้ได้ดิฉันขอถามท่านว่าในกรณีของรัฐวิสาหกิจอย่างเช่นรถไฟขสมกต่างๆเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐใช่ไหมคะ ทำไมเขาใช้กฎหมายแรงงานสัมพันธ์ได้ แต่ภายใต้กฎหมายแรงงานสัมพันธ์นั้นเขาก็มีการกำหนดเงื่อนไขในกฎหมายรัฐวิสาหกิจของเขาไว้ว่าเขาจะไม่นัดหยุดงาน ทำไมท่านไม่มาใช้เทียบเคียงในกรณีนี้และอีกอย่างหนึ่งดิฉันเชื่อว่าไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนนะคะนัดหยุดงาน เพื่อ หวังผลประโยชน์ของกลุ่มตนเองโดยไม่คำนึงถึงความสูญเสียของลูกศิษย์ และดิฉันเชื่อว่าบุคลากรทางการศึกษารวมถึงบุคลากรที่อยู่ใน สิ่งที่ท่านบอกว่าในบางมหาวิทยาลัยต้องต้องมีการให้ ให้ทำงานให้กับสาธารณะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือใดๆก็ตามดิฉันเชื่อว่าจริยธรรมและคุณธรรมของคนเหล่านั้นมีสูงส่งสูงส่งเพียงพอที่จะไม่นัดหยุดงานตามสิ่งที่เขาอยากได้และสิ่งที่อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะคะ ก็ทำให้เขาไม่ได้กำหนดกติการ่วมกันในตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าจ้างการขึ้นตำแหน่งการปรับเงินเดือนแล้วก็การถูกออกโดยไม่เป็นธรรมรวมถึงการที่เขาไม่สามารถที่จะทำผลงานทางวิชาการขึ้นสู่ตำแหน่งทางวิชาการได้ก็ทำให้เป็นสิ่งที่ตอนนี้พนักงานมหาวิทยาลัยกำลังปวดหัวแล้วก็หนักใจมากกับที่อาจ จะต้องถูกออกโดยไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งใดๆเลยนะคะการที่ไม่ได้ใช้เรื่องของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้เขาไม่มีสิทธิ์อุทธรณ์หรือโต้แย้งเลยแล้วการกำหนดเงื่อนไขเขาไม่ได้ร่วมคิดตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นการที่ปรับตำแหน่งขึ้นสู่ตำแหน่งหรือการถูกออกโดยที่เหตุที่ว่าเขาไม่ได้ตำแหน่งทางวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเหตุให้เขาถูกออกได้โดยที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมีการเจรจาต่อรองตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เลยส่วนประเด็นความเหลื่อมล้ำที่ที่ท่านได้อ้างนะคะ ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้มีคำว่าแรงงานสัมพันธ์กฎหมายแรงงานเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้คนที่จะมาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตามมหาวิทยาลัยต่างๆเขาเลือกมหาวิทยาลัยนะคะท่านที่ไหนให้สิทธิประโยชน์มากกว่าเขาไป ตอนนี้ดิฉันได้ยินเสียงว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้สิทธิประโยชน์ได้ดีมาก ทุกคนก็อยากเข้าความเหลื่อมล้ำมีค่ะนาทีนี้มีแล้วไม่ต้องมามีการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่ต้องมีกฎหมายแรงงานสัมพันธ์เข้ามาอยู่ในพรบแล้วจะมีการความเหลื่อมล้ำมันมีและกำลังจะขยายวงกว้างไปในอนาคต สิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือในมาตราหนึ่งร้อยสองตามที่ผู้ชี้แจงอ้างอันนั้นเป็นกรณีของบุคคลภายนอกนะคะไม่ใช่การเปลี่ยนผ่านมามาจากมหาวิทยาลัยอื่นนะคะ ส่วนเงินเพิ่มตามมติของคณะรัฐมนตรีพนักงานมหาวิทยาลัยไม่ได้อยากได้ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าค่ะท่าน เขาอยากได้สิทธิประโยชน์ค่ะเหมือนกับคนสมัยก่อนที่เขาอยากเป็นข้าราชการเขาไม่ได้อยากได้เงินเดือนข้าราชการค่ะแต่เขาอยากได้สิทธิประโยชน์ค่ะคนที่มาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยมาเป็นครูบาอาจารย์วันข้างหน้าเขาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์เขาเป็นศาสตราจารย์เขาเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมากออกไปทำงานของตัวเองออกไปทำงานธุรกิจได้มากกว่านี้แต่สิ่งที่เขามาเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยก็คือคำว่าศักดิ์ศรีค่ะท่านกับคำว่าการทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติค่ะท่านทำไมท่านไม่ดูแลคนของท่านคะดิฉันกำลังมองไปในอนาคตถ้ามหาวิทยาลัยทุกมหาวิทยาลัยคิดแบบนี้แล้วคิดว่าการที่เอากฎหมายแรงงานสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วจะทำให้คนเหล่านี้นัดหยุดงานแล้วทำให้ท่านปิดกั้นทุกสิ่งแม้กระทั่งการขึ้นค่าจ้างการการกำหนด ระเบียบมาตรการต่างๆในการที่ให้เขาอยู่ในตำแหน่งต่อหรือให้เขาออกจากตำแหน่งเนี่ย ท่านกำลังนำประเทศไทยไปสู่หายนะทางการศึกษาขอบพระคุณค่ะ